ใส่ชุดกรรมกรมาแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดคุณมีปัญญาซื้อของแท้ ผมยกทั้งบ้าน ยกทั้งรถให้คุณเลย
อันไหนของแท้ อันไหนของก๊อป
เมื่อไหร่พวกเพื่อนจะมาวะนัดกินข้าวกันทั้งทียังจะมาสายอยู่อีก
อุ๊ย ว่าไงอะตาช่วงนี้ดูดีดูมีฐานะมากเลยนะ
ระดับเสียตาก็ธรรมดาอยู่แล้วป่ะมึง
โอ้ยไม่หรอก แต่ก็นิดหน่อยอ่ะ
หูยนั่นนาฬิกาแบรนด์เนมตัวท็อปรุ่นล่าสุดเลยไม่ใช่หรอ
มันต้องแพงมากแน่ๆเลยอะ
สวัสดีทุกคน
ใส่ชุดกรรมกรมาแล้วเนี่ยวันนี้ฉันไม่เดินด้วยหรอกนะ
ฉันว่าไม่ใช่กรรมกรหรอก น่าจะเป็นยาจกอะแก
อืม
อ้าวแชมป์ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะไม่ลองใส่พวกของแบรนด์เนมบ้างจะได้ดูดีขึ้นมาหน่อย
อ๋อ ก็มีใส่บ้างอ่ะ แต่วันนี้มาเจอเพื่อนๆไง ก็อยากแต่งตัวสบายๆอ่ะ
ก็มีใส่บ้างหรือว่าไม่มีใส่เลยก็ไม่รู้เนอะ อุ๊ยทำไมนาฬิกานายรุ่นเดียวของตะเลยอะ
อ๋อ เห็นว่ารุ่นเนี้ยมันทน
ไม่น่าใช่ของแท้หรอกมั้งคงเป็นของก๊อปเกรดเออะ
เปล่าหรอกจริงๆแล้วก็คือ
ใส่ของก๊อปเกรดเออะมันทำให้ของผมดูเสียราคาหมด ผมว่าคุณไม่ควรไปสนับสนุนของก๊อป
เฮ้ยตะ เข็มนาฬิกาตะเนี่ยไม่เหมือนของเราเลยอะ
ยังมีหน้ามาถามอีกของก๊อปแบบนายอ่ะมันจะไปเหมือนของแท้แบบตะได้ยังไงล่ะ
ของก๊อปอะยังไงมันก็คือของก๊อปป่ะเพื่อน
เอ๊ะแต่สีหน้าปัดของตะมันก็ออกซีดๆนะ
แหมของแท้ไม่จำเป็นต้องสีสดๆก็ได้ค่ะ
โธ่เพื่อน คนอย่างผมอะไม่ใช้ของปลอมอยู่แล้ว
อืม แต่ก็ไม่แน่นะ
ผมว่าคุณเลิกใส่ของก๊อปเกรดเอก่อนเพื่อน
แต่เมื่อกี้ที่ผมดูนาฬิกาของคุณเนี่ย ตัวล็อกมันต้องมีโลโก้นะ
โอ้ยของแท้ไม่จำเป็นต้องมีโลโก้ก็ได้จ้างานมินิมอลรู้จักไหมเรียบๆหรูๆอ่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมสีมันถลอกง่ายจังอะครับ
ลายเออใช่ใช่ใช่ลายเขาอะใส่ลายมาให้เป็นลูกเล่นหรอกอย่า
ของแกในสิก๊อฟดูจืดๆไม่มีลูกเล่นอะไรเลย
เออแปลกนะครับ ของผมกลับดูแท้กว่า สีก็ดูไม่ซีด แถมมีโลโก้ยืนยันด้วยนะครับ
ผมว่าคนอย่างคุณน่ะไม่มีปัญญาซื้อของแท้หรอกนะ ถ้าเกิดคุณมีปัญญาซื้อของแท้ ผมยกทั้งบ้าน ยกทั้งรถให้คุณเลย
ผมเข้าใจนาฬิกาแบรนด์เนมพวกเนี้ยคนเขาทำของก๊อปออกมาเยอะ ทำให้มีพวกยูทูบเบอร์มารีวิวว่าอันไหนของแท้ อันไหนของก๊อป
อุ้ยนี่กล้าท้าขนาดนี้เลยเหรอ
คือจะให้เปิดดูรีวิวกันเลยมิล่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเร็วเออเออเออเร็ว นี่คนนี้ยอดวิวหลักแสน
โอเค
มาดูความแตกต่างของนาฬิกาสุดแพงตัวท็อปของแบรนด์ดังกันนะครับ ของแท้นะครับ หน้าปัดจะมีสีที่สดมากๆ ส่วนถ้าเป็นของปลอมเนี่ย สีหน้าปัดจะออกซีดๆครับ และแน่นอนสิ่งที่ดูง่ายที่สุดสำหรับของแท้คือโลโก้ที่อยู่ตรงตัวล็อกครับ ส่วนของปลอมเนี่ยจะไม่มีโลโก้ครับ แบรนด์ดังๆ พวกเนี้ยต่อให้เป็นงานมินิมอลยังไง เขาก็ต้องมีโลโก้ครับ ตัวเรือนของนาฬิกาเนี่ยจะมีความทนทานมากครับ สีจะไม่ถลอกง่ายแน่นอน ถ้าถลอกง่ายๆเนี่ย ผมบอกเลยพวกนี้น่าจะเป็นพวกตามตลาดนัดก๊อปเกรด เอ ครับผม
บ้านกับรถที่จะยกให้ผม
ใส่นาฬิกาแพงนะเนี่ย เลี้ยงข้าวหน่อยสิ พอดีตอนแรกตอนแรกกะเก๋าจะให้ตะเลี้ยงอ่ะแต่ว่า
ไปแล้ว
เลิกตัดสินคนที่ภายนอก เข้าใจไหม
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ